รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดน่าน ประจำเดือนตุลาคม 2567 ภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดน่าน ในเดือนตุลาคม 2567 ขยายตัวร้อยละ 4.7 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่แล้ว จากปัจจัยด้านอุปสงค์ขยายตัว ตามเครื่องชี้ดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐ ดัชนีการลงทุนภาคเอกชน ดัชนีการค้าชายแดน และดัชนีการบริโภคภาคเอกชน เศรษฐกิจด้านการใช้จ่ายขยายตัวร้อยละ 18.9 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่แล้ว สะท้อนได้จากการใช้จ่ายภาครัฐบาล ขยายตัวร้อยละ 43.5 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่แล้ว พิจารณาจากการเร่งรัดเบิกจ่ายงบประจำของส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เพิ่มขึ้น การลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 3.8 สะท้อนจากการเพิ่มขึ้นของพื้นที่อนุญาตก่อสร้าง และรถยนต์เพื่อการพาณิชย์จดทะเบียนใหม่เพิ่มขึ้น จากการขยายตัวของธุรกิจค้าส่ง ค้าปลีก และธุรกิจนำเที่ยว การค้าชายแดนขยายตัวร้อยละ 3.0 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่แล้ว สะท้อนได้จากการนำเข้าพลังงานไฟฟ้าผ่านด่านศุลกากรเพิ่มขึ้น การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 2.9 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่แล้ว สะท้อนจากการเพิ่มขึ้นของรถจักรยานยนต์ รถยนต์นั่งจดทะเบียนใหม่ที่เพิ่มขึ้น จากกระแสการใช้พลังงานไฟฟ้าทดแทนพลังงานน้ำมัน เศรษฐกิจด้านการผลิตหดตัวร้อยละ 0.1 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่แล้ว ภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ 1.1 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่แล้ว ตามการลดลงของปริมาณผลผลิตข้าวและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ โดยปริมาณผลผลิตข้าวและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ลดลง เนื่องจากเป็นช่วงเริ่มต้นเก็บเกี่ยวผลผลิตของเกษตรกร ประกอบกับพื้นที่เพาะปลูกได้รับความเสียหายจากอุทกภัยในช่วงก่อนหน้านี้ ทำให้ผลผลิตลดลง ภาคบริการขยายตัวร้อยละ 0.6 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่แล้ว ตามการเพิ่มขึ้นของภาษีมูลค่าเพิ่ม หมวดโรงแรมและภัตตาคาร และจำนวนผู้โดยสารผ่านท่าอากาศยาน โดยภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดโรงแรมและภัตตาคารเพิ่มขึ้น ผลจากจังหวัดน่านจัดกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ทำให้มีการใช้บริการเข้าพักที่พัก ภัตตาคาร โรงแรม ของผู้เข้ามาร่วมงาน ส่งผลให้มีการจัดเก็บภาษีได้มากขึ้น ภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ 4.3 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่แล้ว ตามการเพิ่มขึ้นของทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรม ปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรม และจำนวนโรงงานในจังหวัด ผลจากผู้ประกอบการมีการจัดตั้งโรงงานเพิ่มขึ้น ปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้น ผลจากการได้รับการสนับสนุนจากคำสั่งซื้อสินค้าภาคอุตสาหกรรม ทำให้โรงงานมีการผลิตเพิ่มขึ้น รายได้เกษตรกรหดตัวร้อยละ 4.5 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่แล้ว จากราคาผลผลิตข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่มีราคาลดลง และผลผลิตข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่มีจำนวนลดลง เป็นผลมาจากเกษตรกรประสบปัญหาอุทกภัยในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา เสถียรภาพทางเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.5 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่แล้ว ผลจากดัชนีราคาผู้บริโภคของจังหวัดน่าน ประเภทหมวดอาหารและเครื่องดื่ม ที่ปรับตัวสูงขึ้นเนื่องจากราคาต้นทุนวัตถุดิบที่สูงขึ้น การจ้างงานหดตัวร้อยละ 6.1 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่แล้ว เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี ทำให้ผู้ประกอบการหันมาใช้เทคโนโลยีและระบบอัตโนมัติแทนแรงงานคน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจจังหวัด สำนักงานคลังจังหวัดน่าน โทร 054-716-459-6 ต่อ 315 ถึง 318 สวัสดีค่ะ